สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณแม่กุยชิโกะใน Sexducation Podcast นะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 15 แล้ว EP นี้นะคะ คุณแม่ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกเพจคนหนึ่งอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่พอดแคสต์ก็ขอขายของกันนิดนึง คือตอนนี้นะคะ เรามีแฟนเพจแล้วด้วยเนาะแฟนเพจเนี่ยก็คือชื่อเหมือนพอดแคสต์เลยชื่อว่า Sexducation นะคะ ไปติดตามหรือว่าส่งข้อความมาคุยกันได้ในFacebook Fanpage หรือว่าถ้าจะแบบว่าใครอยากจะแบบว่ามาแบบ direct message หาโดยตรงหรือ whatever อะไรเงี้ยค่ะ ก็มาติดตามที่ IG ได้นะคะ IG คุณแม่ก็กุยชิโกะค่ะ KUISHIKO นั่นเองนะคะ มาติดตามแล้วก็มาแบบส่ง message มาหากันได้นะอ่ะอันเนี้ยพอดแคสต์วันเนี้ยที่เราพูดถึงว่าถ้าสมมติว่าเวลาเราจะขอผู้หญิงมีเพศสัมพันธ์ เราควรจะพูดยังไงขอแบบไหน และมันมีจุดกระตุ้นตรงไหนของผู้หญิงไหม คือจุดกระตุ้นอันเนี้ยเราไม่ได้พูดถึงจุดเสียวนะ คือจุดเสียวมันคือ ไปฟังใน episode ที่แบบเป็น7จุดเสียว อันนั้นคือมันจะแบบเหมือนว่าเข้าไปข้างในใช่ไหม แต่เนี้ยเราพูดถึงจุดข้างนอกว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง แบ่งเป็นสองภาคนะ ภาคแรกก็คือ ถ้าจะขอผู้หญิงเย จะขอผู้หญิงเยยังไงให้ประสบผลสำเร็จ แล้วก็มีจุดกระตุ้นตรงไหนบ้างสำหรับผู้หญิง อันนี้นะคะเป็นคำถามจาก ท่านผู้ฟังผู้ชายนะคะ ส่งเมสเสจเข้ามาถามเรื่องนี้ว่าเนี่ยบอกว่ามีเขาเรียกไงมีเพื่อนสาวที่สนิทอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะแบบว่า แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมีแบบไปนอนด้วยกันแต่ไม่ใช่นอนแบบเอากันอะคือไปนอนแบบจับมือเอยแบบเขาเรียกว่าไงกอดเอยจูบเอยอะไรแบบเนี้ยแต่มันยังไม่ถึงแบบขั้นนั้นสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีวิธีอะไรยังไงบ้างอ่ะ คุณแม่ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกเนี่ยผู้หญิงแต่ละคนอ่ะแตกต่างกันเราไม่สามารถใช้มาตรฐานใดๆมาบอกได้ว่าถ้าพูดแบบนี้แล้วเขาจะโอเคหรือไม่โอเคเนาะอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ต้องเข้าใจก่อน ทีเนี้ย คุณแม่จะแบ่งมาเป็น2ประเภทละกันว่าผู้หญิงคือจะมีผู้หญิง2แบบผู้หญิงแบบที่ชอบให้พูดตรงๆผู้หญิงแบบชอบพูดตรงๆก็เหมือนว่าถ้าสมมติว่าเธอจะมีอะไรกับเขาอะเธอก็ขอเขาไปเลยตรงๆว่าแบบว่าเธออยากจะมีอะไรกับเขาแค่นั้นเอง เพราะผู้หญิงประเภทนี้เขาจะรู้สึกว่าถ้าเขาชอบ ได้รับเขาเรียกให้ได้รับการ consent หรือแบบว่าต้องได้รับการ approve หรืออนุมัติแล้วก็เป็นจากความพึงพอใจทั้งสองฝ่าย ว่าเขาโอเคที่จะให้เราทำแบบนี้ไหมดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงแบบแรกนะคะคุณผู้ชายก็สามารถขอได้เลยตรงๆว่าแบบว่าอาจจะพูดเป็นในแง่สมมุติว่ามันแบบจูบมันมีการแบบจับหน้าอกจับนมหรือว่าแบบเขาเรียกว่าไงนะกอดเขาเรียกว่าไงอะโอบไหล่ จูบอะไรนะจูบต้นคอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยถ้ามันจะไปถึงตรงขั้นนั้นนะก็พูดไปเลยตรงๆว่าเนี่ยแบบ เราขอมีอะไรกับเธอได้ไหม นี่แบบแรกนะว่าขอมีกับเธอได้ไหมหรือแบบที่สองอาจจะเป็นแบบ เหมือน วันนี้แบบ พร้อมที่จะ มีอะไรกับเราหรือยัง คือให้เป็นคำถามอะและคำถามเนี้ยควรจะเป็นการตอบ ให้เขาตอบว่า yes หรือ no ไม่ใช่เหมือนแบบเรามีอะไรกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยคือวันนี้มันก็จะดูแบบว่าเร่งเร้าไปเก็ตปะอาจจะต้องมีคำแบบให้เขาตอบว่า yes หรือ no ได้นะคะแบบนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ย โอ๊ยจะฮัดเชยถ้าเป็นแบบเนี้ยผู้หญิงแบบแรกก็คือเขาผู้หญิงที่ชอบ <coughs> ขอโทษค่ะผู้หญิงแบบแรกเนี่ยเขาก็จะชอบมากเพราะว่าเราอ่ะพูดไปตรงๆเลยว่าแบบอย่างนั้น แล้วก็อย่าลืมเสมอนะคะถ้าจะขอเขามีเพศสัมพันธ์แล้วก็ต้องใส่ถุงยางป้องกันด้วยอันนี้สำคัญมากๆๆๆๆๆๆๆใส่ถุงยางป้องกันด้วย อันนี้คือผู้หญิงแบบแรกก็คือขอไปตรงๆอย่างที่คุณแม่ได้เพิ่งบอกไป กับผู้หญิงแบบที่สองเป็นแบบ ผู้หญิงคนนี้เขาจะแบบไม่ค่อยอยากคือเขาไม่ชอบให้เราพูดมาตรงๆเพราะมันอาจจะดูว่าน่าอายในความคิดเขาหรือมันอาจจะดูแบบกระดากปากในความคิดเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีการอ่านท่าทีอะว่าผู้หญิงเขาโอเคไหม ทีเนี้ยเวลาจะอ่านท่าทีจะอ่านท่าทีได้ยังไงบ้างคือคุณแม่เชื่อว่ามนุษย์เรามันใช้ภาษากายมากกว่าอยู่แล้วอะ ถ้าสมมุติว่าเราแบบ จูบไปแล้วเขาหันหน้าหนี อะไรอย่างเงี้ยขณะนี้หันหน้าหนีแบบจริงๆไม่ใช่หันหน้าหนีว่าโอ๊ยไม่เอานะไม่ใช่แอปหันหน้าหนีเข้าใจใช่ปะ ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นหรือว่าถ้าเราจับลงไปแล้วเขาแบบเขาเอามือปัดออกเขาไม่พอเขาแบบเขาดูไม่อยากทำอ่ะ เราก็ห้ามที่จะไป เร่งรัดเขาอ่ะ เนาะ แล้ว คำถามอาจจะมีว่าเราจะทำยังไงให้เหมือน มัน smooth มันนุ่มนวลมากขึ้นสำเร็จผลมากขึ้น คุณแม่ก็เชื่อว่าเราต้องเล้าโลมเยอะๆแล้วโลมอันเนี้ยมันทำได้หลายอย่างอาจจะเป็นทั้งเรื่องของคำพูดเอ่ยหรือไม่ก็สัมผัสจุดต่างๆเอ่ยซึ่งมันก็คือจะลิงก์มากับอันดับที่2ใช่ไหมว่าเรามีจุดอะไรที่เราน่าจะสัมผัสได้บ้างที่ไม่นับพวกคลิตอริสหรือว่าเม็ดแตดหรืออะไรข้างในช่องคลอดอะไรเงี้ยไม่นับจริงๆอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันผู้หญิงแต่ละคนนะคะเขาก็จะมีจุดที่เขาเรียกว่าไงนะกระตุ้นหรือจุดแบบสยิมกึ๋ยแตกต่างกัน อย่างเช่น แต่ว่าหลักๆอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณ 3-4 จุดก็คืออันดับแรกคือซอกคอเนาะซอกคอจะแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะเป่าลมหายใจเบาๆกระซิบตรงข้างซอกคอหรือว่าจูบซอกคอเลียซอกคออย่างเงี้ยก็จะเป็นการทำให้เกิดอารมณ์เสียวมีการแบบ อยากจะสะดึมเฮ้ยมากขึ้นนี่เป็นต้นนะจุดแรกก็จะเป็นตรงซอกคอนะคะจุดที่2แน่นอนทุกคนรู้แล้วก็คือตรงหน้าอกเนาะทีเนี้ยตรงหน้าอกอะค่ะก็ต้องระวังเนาะ ผู้หญิงบางคนอะก็สมมติผู้ชายก็คือจะชอบแบบก็คืออาจจะแบบมโนไปเองว่าผู้หญิงชอบให้ดูดนมหรืออะไรก็แล้วแต่ อันเนี้ยก็แล้วแต่ผู้หญิงเราคือต้องลองทำก่อนว่าถ้าเราดูดไปแล้วเขาจะกระจีไหมอะไรอย่างเงี้ยเก็ตป่ะหรือเราควรจะแบบ ดูดยังไงไม่ให้มันแรงเกินไปไหมไม่ใช่แบบอุ๊ยผ่าไปกัดหัวนมเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ป่ะมันต้องมีความแบบ ละมุนละม่อมอะไรแบบนี้ จุดที่3ผู้ชายบางคนคิดว่าการจุ๊บหน้าท้องผู้หญิงแล้วผู้หญิงจะเสียวอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ส่วนใหญ่ไม่จริง เพราะผู้หญิงอาจจะมีความกังวลเรื่องพุงของตัวเองเว้ยถ้าเราแบบว่าไป จุ๊บพุงเขาแล้วเขารู้สึกว่าแบบอีดอกไม่มั่นใจอ่ะมึงมาจุ๊บพุงกูอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกแบบโอ๊ยแบบเพิ่งกินหมูสับเพิ่งกินหมูกระทะมา whatever อะไรแบบเนี้ยก็อยากจะให้สกิปจุดนี้ไป อีกจุดนึง ที่ทุกคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วนะคะก็คือหลัง ต้องหลังอะค่ะก็ ถ้าเราไปจูบที่หลังเบาๆเนอะหลังข้างบนเนอะตรงแบบไหล่ตรงข้างล่าง ต่ำมากกว่าไหล่นิดนึงอะไรเงี้ยก็จูบตรงหลัง อันเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าก็จะทำให้เกิดความเสียวได้ และอีกจุดหนึ่งถ้าสมมติว่าแบบว่าสนิทกันแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อีกจุดหนึ่งที่ตลกมากคือ ตีนค่ะ ตรงที่ทำตีนนะก็คือต้องให้เขาไปล้างเท้าหรือแบบอาจจะเพิ่งเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงนะเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วมาอะไรเงี้ยให้เราอะ อมหัวนิ้วโป้งเขา ตลกมะจะบอกจริงๆอะมันจะมีความรู้สึกแบบเสียวแปลกๆอะมันจะแบบมันจะจักกะจีแต่มันก็จะมีความแบบมีความแปลกใหม่อยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยก็คือไม่ใช่ทุกคนต้องทำนะแต่คือหมายถึงว่า ก็คือทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการฟังเนาะแล้วก็คิดว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นสายแบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมือนว่าเอาผ้าขนหนูมาทำความสะอาดเท้าเขาแล้วก็แบบว่าแบบอมหัวแม่เท้าเขาอีดอกพูดไปเขินไป <laughs> จะเขินทำไมดูวิปริตยังไงไม่รู้ แต่มันก็เป็นอีกจุดนึงที่แบบคนอาจจะแบบไม่ค่อยได้คิดถึงกันนะประมาณนี้ นี่ก็คือจุดต่างๆที่นอกเหนือจากพวก ช่องคลอด O spot G spot C spot ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ spot พวกนี้นะคะก็ไปฟังใน episode ก่อนนะ episode ที่7มั้ง7จุดเสียวประมาณนี้ ทีนี้ เรามา recap หรือมาสรุปกันหน่อยก็คือจะขอผู้หญิงมีอะไรด้วยนะคะทำยังไงได้บ้างอันดับแรกต้องอ่านท่าทีก่อนว่าเขาเป็นคนแบบไหน เขาเป็นคนแบบตรงๆชอบให้พูดมีการ consent อย่างนี้หรือเปล่า หรือเขาเป็นแบบที่สองคือแบบว่าอายไม่อยากให้พูดตรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสำหรับคนที่อายอ่ะเราไปพูดตรงๆอ่ะเขาก็จะเสีย mood ไปเลยนะเว้ยเขาจะแบบทำไมเธอพูดแบบนี้ตอนแรกจะให้แล้วตอนนี้ไม่ให้แหละอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันคือการอ่านท่าทีของฝ่ายหญิงนั่นแหละค่ะเนาะก็อย่างที่บอกนะคะรู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเนาะแล้วก็จุดต่างๆจุดกระตุ้นต่างๆเราเอาไปปรับใช้ดูได้อันนี้เป็นแบบยกมาให้ 3-4 จุดแต่จริงๆ